มามาต่อต่ออืม บาดนี้เพิ่นก็บอกว่า พี่ไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้จริงๆนะ ที่ทำงานพี่ก็มีปัญหาเยอะมาก เพราะเวลาเขาไปกระแนะกระแหนใคร เขาจะไปกระแนะกระแหนแต่ ผู้หญิง แล้วก็จะมีเพื่อนที่เขาสนับสนุน พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง พี่เป็นหัวหน้าเขา คือพี่ก็ได้อยู่แต่อยู่เฉยๆ อยู่ห่างๆ พี่ไม่อยากแต่งงาน พี่ชอบเธอ พี่ พี่อยากจะมีชีวิตอยู่กับคนที่พี่แบบปลูกรักสร้างรัก ไม่ใช่มัดมือชก เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยว่าพี่คะ แต่ในสถานการณ์ตอนเนี้ย ตอนนี้เลยนะ ไม่ได้ พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้ พี่ยังแก้ปัญหาของพี่ไม่ได้เลย พี่จะเอาหนูเข้าไปข้องเกี่ยว พี่คิดว่ามันถูกไหม เขาก็เลยสวนมาว่า เธอคิดดู พี่ต้องขับรถเข้ากรุงเทพทุกอาทิตย์เพื่อที่จะไปเจอเธอ ขับรถ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง แค่ไปเจอเธอ พาเธอไปกินข้าว แล้วพี่ก็ไปนอนบ้านบ้านเพื่อน เช้ามา พี่ก็ขับรถกลับ เพื่อที่จะให้เธอรู้ว่าพี่อะ ชอบเธอมาก ข้อยว่าแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันมันเอื้ออำนวยบ่ค่ะ ถ้าข้อยไปต่อ เจ้าคิดว่าเขาสิบ่มาฆ่าข้อยติ ถ้าถ้าเราไปต่อ พี่คิดว่ามันจะไม่ยืดเยื้อกว่านี้เหรอคะ เขาจะไม่มาฆ่าเหรอ นี่ขนาดนี่นี่ขนาดยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นใคร มีอะไรกับพี่ไหม ยังไงตรงไหน เขายังโทรมาด่า โหย รุมด่าซะไม่มีโคตรเหง้านี่ไม่เหลือแล้วมั้ง เขาว่า เพิ่นบอกพี่ขอโทษ พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้ แต่เขารู้ เบอร์โทรอะได้มาได้ยังไง แล้วเพื่อนหนูมันต้องทำงานอะพี่ บางทีมันเข้าประชุมอะ มันต้องเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ล็อกเกอร์ โทรมาซะ โอ้โหย เพิ่นก็เลยว่า พี่อยากให้รู้นะ ว่าพี่จริงใจกับเรามาก ไม่งั้นพี่จะทะนุถนอมเราไหม ไม่งั้นพี่ก็ชวนเราไปโรงแรมเลยไหม หรือไม่ชวนเราไปนอนที่นู่นที่นี่เลยไหม แต่พี่ไม่ทำ พี่รับเธอไปดูหนัง ไปกินข้าวแล้วเราก็ไปส่งบ้าน แล้วไปเที่ยวกัน พี่น้องไปเที่ยวไปกินข้าว กลับบ้านก็ตีสองตีสามเด้ ไปกินข้าวไปเบิ่งหนัง เบิ่งหนังแล้วแล้วก็ไปกินข้าวต่อ ไปนั่งดื่มแหน่ นั่งเว้านั่นเว้านี่นำกันแหน่จั่งซี้ บ่ได้ไป ทะเลถลายอิหยังที่บ่ดี เพราะว่าเวลาเพิ่นก็สิเบิ่งเวลาบ่ให้มันถึงตีสอง พยายามสิบ่ให้ถึงตีสอง เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าข้อยต้องเข้างาน เพิ่นบอกเพิ่นก็เลยว่า ดูที่พี่ทำ เธอว่าพี่มีความจริงใจไหม เขาก็เลยว่าพี่มีความจริงใจมาก แต่ตอนนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆ แล้วหนูก็คิดว่าไปต่อไม่ไหวนะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะจบยังไง แต่คือตอนนี้พี่ไปเคลียร์ตรงนี้ให้มันจบก่อนได้ไหม คือพี่ต้องเข้าใจนะ ผู้หญิงอะเขาท้อง มันมีผลกระทบกับลูกพี่นะ แล้วลูกอะมันคือลูกพี่ มันคือสายเลือดพี่เฮ้ย มันไม่ใช่สายเลือดใคร สายเลือดพี่นะ ถ้าลูกออกมาไม่ปกติ มีปัญหา พี่จะรู้สึกผิดไหม พี่ก็รู้สึกผิด แต่พี่ พี่ไม่อยากทำในสิ่งที่ใจพี่ไม่ ไม่ ไม่อยากทำ พี่อยากทำในสิ่งที่ใจพี่ต้องการ พี่โดนมัดมือชกนะ ตอนนี้ปัญหาเนี้ยพี่แก้ไม่ตก ถ้าพี่รักเขา พี่ไม่มีปัญหาเลยแต่งงาน หรือว่าอยู่กับเขา หรือว่าใช้ชีวิตด้วยกัน เพราะเขาท้องพี่ต้องทนุถนอม แต่นี่มันไม่ใช่ มันไม่มีใครเชื่อพี่ คอยเลยว่า ถามว่าเชื่อไหม หนูเชื่อนะ เชื่อพี่ แต่ขอไม่ไปต่อ เพิ่นถอนหายใจ พี่จะทำยังไง จะให้พี่ทำยังไง พี่จะทำทุกอย่าง พี่ไปขอโทษเขา ปลอบเขา ปรับความเข้าใจกับเขา เพิ่นเลยแบบ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อลูก เขาว่าสิ เพื่อลูก เพื่อลูกอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่า ลูกพี่คลอดแล้ว เคลียร์กันได้แล้ว พี่ค่อยติดต่อหนูมา เราค่อยเจอกัน แต่หลังจากนี้ไปก็คือจบกันนะ คือหนูไม่อยาก ไม่อยากสร้างความลำบากใจให้ใคร แล้วปัญหาของหนูเองก็เยอะ หนูเพิ่งเริ่มทำงาน ยังไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง บริษัทส่งไปไหนก็ไป เงินเดือนก็ไม่มี จะกินข้าวบางทีเงินหนูก็ยังไม่มีเลย พี่ แค่เนี้ยหนูก็ลำบากมากพอแล้วนะ เรื่องแบบเนี้ย มันจำเป็นไหมที่จะต้องมาเข้าสมองเนี่ย หนูทำงานอะ พี่ก็รู้ว่าหนูทำ ทำงานกินค่าคอม เงินเดือนก็ไม่เยอะ ถ้าขายเยอะก็ได้เยอะ แต่ถ้าเกิดหนูมีปัญหาอย่างเงี้ย หนูจะอยู่ยังไง พี่จะเลี้ยงหนูเหรอ เพิ่นเลยสวนมา ถ้าเราอะตัดสินใจมาอยู่กับพี่ พี่เลี้ยงมาอยู่บ้านพัก อืม ข้อยเลยว่า ไม่อะหนูไม่อยากมีปัญหา หนูอยู่ไกลขนาดนี้เขายังโทรมาด่าเลย ไปถึงนู่นเขาไม่มาลอบฆ่าหนูหรอ เพิ่นเลยว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่โทรไปหาเราเรื่อยๆ พี่เราก็ไปกินข้าวกันตามปกติ เพราะว่าพี่ไม่ได้มีอะไรกับเขา พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้รักเขา เข้าใจไหมคำว่าไม่ได้รักอะเข้าใจไหมคนมันไม่ได้รัก เขาแบบฮ้องมา คนมันไม่ได้รักเว้ย ไม่รักจริงเว้ย แบบศูนย์เริ่มศูนย์เขาเลยบอกใจเย็นๆ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเลิกคบ แต่แค่บอกว่าตอนนี้เลิกก่อน พักก่อน ได้ไหม คือให้พี่เคลียร์ปัญหาทางบ้านของพี่ก่อน ไม่ต้องมายุ่งกับหนู คือเคลียร์เรื่องตัวเองก่อนได้ไหม หนูก็ไม่ได้ไปไหน หนูก็ทำแต่งาน โอเคไหมคะ พี่ไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวพี่จะโทรมาทุกวัน แล้วพี่ก็จะไปหาทุกอาทิตย์เหมือนเดิม เขาเรียกว่า พี่ก็รู้ว่าหนูต้องย้ายงานใช่ไหม เออ เพิ่นก็เริ่มซูนเริ่มโมโห เขาเลยว่า เออ เอางี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ค่อยโทรมาใหม่นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ แต่ตอนนี้คือไปปลอบเขาก่อน ทำให้เขาใจดีว่า เออ ไม่เลิกไปแล้ว อย่างงู้นอย่างงี้ โกหกเขายังไงก็ได้ ลูกพี่ใกล้คลอดแล้วนะ เฮ้ย มันมีผลกระทบแล้วจริงๆ ก็บอกสิ เพิ่นก็เลยว่า มันยาก เพราะพี่ไม่ได้รักเขา ยากมาก และเขาเป็นคนไม่ฟังใคร นิสัยเขาเอาแต่ใจ พี่เข้ากับเขาไม่ได้จริงๆ ไม่ได้รัก ไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีเยื่อใย เข้าใจไหม เข้าใจไหม แบบกระหน่ำมา เขาก็เลยว่า เข้าใจนะ เข้าใจ แต่มันทำไม่ได้ ตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเขาไม่โทรมา เออ ถ้าเขาไม่โทรมาด่าหนูเนี่ย มัน หนู หนูอาจจะไม่รู้ หรือว่าพี่อาจจะค่อยๆบอกหนู หนูอาจจะรับได้ แต่ตอนนี้คือ เฮ้ย ทำไมมันต้องเอาปัญหามาใส่ตัวเองวะ ทำไมมันต้องไปยุ่งกับมีคนมีผัว เอ้ย มีเมียแล้ววะ อะไรอย่างงี้ ในความคิดของหนู ข้อยก็ว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าพี่เข้าใจ ข้อยก็สวนไป พี่ไม่เข้าใจหรอก ในตอนเนี้ย ในหัวหนูอะ คิดอย่างเดียว จะทำงานหาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าห้อง อืม เพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าเธอลำบาก เดี๋ยวพี่จะส่งให้ เขาเลยว่าไม่ต้องหรอกค่ะ เอาไว้เลี้ยงลูกพี่ก่อน เอา เอาเคลียร์กับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะ เคลียร์ให้จบ เคลียร์ให้ลงตัว แล้วเราค่อยคุยกัน โอเคไหม แค่นี้นะ ค่อยวางหูเลย เพิ่นโทรมาซุมื้อพี่น้อง หมู่ข้อยบอกโทรมาส่งข้อความ โทรมา โทรมา ข้อยก็บ่รับ บอกสิมาหา นัดให้ไปหม้องเก่า ทุ่มหนึ่ง นัดเวลากับหมู่ข้อยบอก บอกให้หมู่ข้อยบอกว่า ไปท่าเพิ่นอยู่หม้องเก่า เวลาทุ่มหนึ่งเพิ่นสิไปหา ข้อยก็บ่ไป เพิ่นก็ไปอีหลีเด้อพี่น้อง รู้ว่าไปอีหลีอิหยัง มื้อหน้าโทรมา ว่าเป็นหยังจั่งบ่ไป ถามหมู่ข้อย โทรมาคืนนั้น ว่าเพิ่นท่าอยู่นี่ ข้อยก็ ข้อยบ่ไปอีหลี ข้อยก็จบแค่นั้น อืม เรื่องนี้จบแค่นี้ ไม่รับรู้จากเพิ่นเลยเด้ บ่รับรู้อิหยังจากเพิ่นเลย ทางไผทางมัน จบแล้ว <laughs> เดี๋ยว มื้อหน้าสิมาต่อเรื่องใหม่นะคะ เป็นเรื่องสั้นละครสั้นเรื่องใหม่มีหลาย แบบนี้น้อยๆได้หลาย ถ้าตาข้อยนี่ถูกแต่กับคนมีเมีย ผู้ใดมีเมียนี่ หาคนโสดยากข้อยสูน ไปแล้วนะคะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาฟังไปแล้ว